ตั้งแต่เมื่อไหร่น่าจะเป็นช่วงเอ่อมต้นนะฮะเพราะว่าจริงๆที่บ้านเลี้ยงมาแบบผู้หญิงมากพออยู่มหนึ่งเนี้ยก็ยังแบบผมยาวมากแต่ก็คือแบบมีทุกเพศอะจีบทอมดี้ผู้ชายมีหมดพอแบบวันหนึ่งมีผู้ชายมาจีบก็ ก็คุยแต่แบบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยพอคุยกับผู้หญิงเฮ้ยรู้สึกดีแต่ตอนนั้นยังงงว่าฉันเป็นเพศอะไรเพราะฉันผมยาวนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ตัดเลยตัดผมเองเลยแล้วก็เป็นทอมเลยอย่างเงี้ยพอเลือกที่จะเป็นอย่างนั้นก็เป็นตลอดเลยอะไรเงี้ย ตอนตอนเด็กๆอะฮะที่เป็นทอมใหม่ๆตอนแรกก็คิดอะไรเงี้ยก็เฟลบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่า เหมือนคนพูดเยอะอะไรเงี้ยเราก็แปลกๆในสังคมเหมือนเราตอนนั้นอยู่ต่างจังหวัดอะเหมือนเขาจะไม่ค่อยยอมรับเหมือนเหมือนคนกรุงเทพสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยพอพอนานเข้าอะไรเงี้ยพอมาเรียนที่กรุงเทพหรือว่ามาอยู่กรุงเทพเงี้ยมันก็ชินไปเองเพราะเดี๋ยวนี้มันสังคมมันเปิดกว้างแล้วฮะมันก็ก็มีบ้างมีเยอะด้วยตอนทุกวันนี้ก็เลยเฉยๆไม่อะไร ก็สำหรับการหาคู่อ่ะในในในมุมมองของโยคือมันหาง่าย สำหรับการมีแฟนอะหาง่ายมากแต่ว่าคนที่จะอยู่ด้วยกันไปตลอดจริงๆอะยากมาก เพราะว่ามันมันไม่จีรังยั่งยืนเหมือนผู้ชายที่แบบว่าแต่งงานกับผู้หญิง เมื่อก่อนอะตอนตอนที่เราเด็กๆอะไรเงี้ยเรามีแฟนอะอยากจะอยู่ไปตลอดชีวิตคิดว่าคนนี้ต้องอยู่ไปตลอดชีวิตแน่แต่พอคบไปจริงๆมันก็มีจุดที่ต้องเลิกเลิกอะไรเงี้ยมันก็เลิกผ่านมาหลายๆคนจนเหมือนเราเราปลงอะ มีรักก็ต้องมีเลิกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจะให้อยู่ด้วยกันได้ตลอดชีวิตอะมันมันต้องอดทน เหมือนที่อย่างโยคิดอะคือแบบผู้ชายผู้หญิงอะเขาก็อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดชีวิตเหมือนที่ทอมดี้อยู่อะแต่ว่าเขาเหมือนมีมีพันธะร่วมกันอะไรเงี้ยอาจจะมีลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องอยู่แต่ว่าอย่างทอมดี้มันไม่ได้มีอะไรอ่ะคุณไม่พอใจกันคุณอาจจะแยกบ้านคนละบ้านอยู่ก็คือเลิกแล้วอะไรอย่างเงี้ย นานแล้วก็คือแฟนคนเก่าคือเขาเป็นพริตตี้อย่างเงี้ยเขาก็อยู่วงการโมเดลลิ่งเสร็จแล้วก็มี cast เฮ้ยจะมีงานแบบนี้นะอะไรเงี้ยเธอลองไป cast สิเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืองานอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นว่า cast ทอมเราก็เลยไปอะไรเงี้ยพอไปเสร็จแล้วมันเป็นงานแบบนี้อย่างเงี้ยเราก็เลยเออลองไปทำดูทำไปทำมามันก็สนุกอะได้เพื่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เจอคนเยอะแยะมากมาย
ก็วันนี้ลูกค้า นัดเจอครับ นัดกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยดูหนัง
นี่
แล้วก็เลยไม่กล้ามาคนเดียวอะชวนเพื่อนสนิทที่ทำงานด้วยกันมาด้วย
เอาทำไมไม่กล้ามาคนเดียวอ่ะ
อ้าวพี่ทำงานครั้งแรกมันก็เขินอะไม่เคยด้วยไงแต่ก่อนทำงานไม่เคยทำแบบนี้เลยนะ ทำงานประเภท เหมือนทั่วไปอะทำงานพนักงานบริษัททั่วไปนี่ไงป้ายยังมีอยู่เลย อันนี้ออกมาเพราะมันเบื่อ คือถ้ามองเป็น negative มันก็ มันก็ไม่รู้พี่คือเป็นคนที่ ปกติเป็นคนที่ชอบทำอะไรที่ อะไรที่ไม่รู้อ่ะชอบชอบเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงอ่ะเอาเข้าไปแลกอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าคนอื่นคนอื่นเขาบอกอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยเชื่อนะ นอกจากตัวเราจะเชื่อในสิ่งที่เหมือนแบบ พิสูจน์เองเห็นเองอะไรเงี้ยอืมสัมผัสเองเนี่ยแหละคือจะเชื่อว่ามันเป็นแบบไหน คำตอบที่ที่ชัดเจนก็คือด้วยตัวเราเอง มากกว่า ป่าน ช่วยอะไรดี <laughs> เขินด้วย
ก็ ก็ทำครั้งแรกไม่ใช่เหรอ <laughs> ก็ตื่นเต้นนิดนึงใช่ไหมเข้าใจ
เอ อ ตอนพอตอนอยู่ที่ร้านกันเนี่ยเพื่อนคนแรกเลยที่ที่รู้จัก
ป่านมีอะไรแนะนำแนะนำไหม
ก็คือทำงาน host ครั้งแรกก็จะตื่นเต้นนิดนึงแต่ถ้าคนไม่คิดอะไรมากก็ เหมือนนั่งกินข้าวชวนเขาไปเที่ยวดูแล take care เขาเอาใจใส่เขาผู้หญิงก็จะชอบอะไรประมาณนี้ แล้วก็ ส่วนมากคนทำงาน host เนี่ยมักจะบอกว่าไม่มีแฟนเพราะว่าถ้าบอกว่ามีแฟนปุ๊บลูกค้าก็จะไม่ชอบเรากลัวมีปัญหากับแฟน ก็มักจะบอกว่าไม่มีแฟนถ้ามีลูกค้าคนอื่นมาชอบเราอีกก็ต้องบอกว่าไม่มีแฟนก็อยู่ที่เทคนิค ในการพูดในการอะไรแบบอย่าให้รถไฟชนกันไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหา ตบตีได้
อืม
ก็ถ้ามองในแง่ดีคือถ้าบางคนอายไม่กล้ามาทำงานอะไรแบบนี้มองในแง่ดีคือมันได้เงินเราไม่ไปทำ
อืม
อะไรเสื่อมเสีย อืม
อ่ะเขามาแล้วพี่บอกว่ารออยู่ร้านกาแฟข้างล่าง
ป่ะ
เดี๋ยวเราไปด้วยกันนะ ช่วยแนะนำด้วยเขิน
ป่ะ โอเคเดี๋ยว
ตื่นเต้นมากเลย ผมเพิ่มไม่ได้เซ็ตเลยเนี่ย
แรกๆเงี้ยแหละ แรกๆเงี้ยแหละเดี๋ยวก็ชิน
นี่ไปไปกินข้าวดูหนังนะไม่ได้ทำอะไร ไปพี่ครับ
โอเค
ไป
มีเซ็กก็ได้เงินแต่ว่าไม่เคยนะ ไม่เคยที่แบบว่าลูกค้าบอกเฮ้ยให้ให้แบบไปนอนด้วยแล้วให้ตังค์เนี้ย ส่วนใหญ่จะมีเป็น feel มากกว่าแบบว่า จ้างไปเที่ยว เราให้เงินอะไรเงี้ย มีเหมือนเขาก็ไปเที่ยวผับกับเพื่อนอะไรเงี้ยเขาก็จ้างเราไปแอปว่าเป็นแฟนอะไรเงี้ย มีนะแบบนั้น <laughs> แล้วก็แก้เหงาด้วยชวนแบบไปกินข้าวอะไรเงี้ย
อืม
ก็จ้างเราไปกินข้าวข้างนอกอย่างเงี้ย เพื่อที่ว่าไม่ต้องไปกินข้าวคนเดียว ส่วนใหญ่คนที่เขามาเที่ยวตรงเนี้ยก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือไม่มีแฟน เหมือนคลายเหงาอะแค่แค่นั้นเอง
อืม
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็น ผู้หญิงทำงานกลางคืนนะฮะ มีหมดทุกรูปแบบนั่งดื่มนวดกระปู ทำอ่างอาบอบนวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่คือเป็นคนที่ อาจจะมีฐานะหน่อยเจ๊ๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็มีแต่น้อยฮะ ไม่เหมือนไม่เหมือนผู้หญิงทำงานคืนจะเยอะกว่า เพราะว่าเขาเหมือนเขามา relax อะฮะทำงานก็อาจจะเหนื่อยกับ การ take care คนอื่นอะไรเงี้ย ก็อยากมาผ่อนคลายอะไรเงี้ย แค่นั้นครับ
อืม
ทุกคนที่มาก็คือเป็นเป็นดี้ฮะ เพราะว่าคนที่เขาเป็นผู้หญิงจริงก็ไปเที่ยวบาร์โฮสที่เป็นผู้ชายอะไรเงี้ย แต่ก็มีบ้างนะที่แบบอยากลองของว่าอะไรเงี้ย คือแบบเคยเที่ยวบาร์โฮสผู้ชายมาแล้ว อยากมาลองดูอะไรเงี้ย ก็มีแต่น้อยฮะ คนที่มาเที่ยวแล้วก็ เฮ้ยมันแปลกดีว่ะมันมันโอเคอะไรเงี้ย มีนะเยอะเหมือนกันที่แบบว่ามาเที่ยวแล้วก็คือแบบคบผู้ชายอยู่ พอมาเที่ยวตรงนี้เจอทอมคบทอมไปเลยอะไรเงี้ย ก็มีหลายคนเลยด้วย
อืม
<laughs>
ทอมเกย์อะไรอย่างงี้มีไหมคะ
มีมีอยู่ก็เคยนั่งตอนแรกคือตอนที่เขามาอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าอยากได้ทอมเกย์ส่วนในร้านก็คือแบบเป็นทอมจริงๆหมดไม่มีทอมเกย์อะไรเงี้ยเสร็จแล้วเพื่อนก็เลยโยนบอกเฮ้ยโยไปนั่งดิอะไรเงี้ยเคยเคยประมาณครั้งสองครั้งเนี้ยให้เราไปนั่งเงี้ยเราไปนั่งเราก็จะแบบ protect ตัวเองก็จะเขินๆนิดนึงอะไรเงี้ย ชวนกินเหล้ามากกว่าแต่ถ้าไปข้างนอกเงี้ยไม่เคยไป
แล้ว แล้วเขาเป็นทอมเลยเหรอ
เป็นทอมฮะเป็นทอมเลยแต่ว่าเหมือนชอบทอมด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็มีก็มีบ้าง <laughs> แต่น้อย
เออเป็นเป็นเพศที่พี่งงมากเลยอะทอมเกย์อะไม่ค่อยเข้าใจ
ก็โยเป็นทอมโย โยยังงงเลยยังว่ามันเกิดขึ้นมาได้ไงวะทอมประเภทนี้ โยตลกบางทีโยก็ตลกนะว่ามันมีจริงด้วยวะ <laughs> เราเป็นทอมจริงรู้สึกว่า รู้สึกว่ามันเป็นทอมที่แบบ ชอบผู้หญิงแล้วอ่ะทำไมต้องไปชอบทอมด้วยกันงงเหมือนกันนะ แต่ว่าเออก็ใจเขาใจเราคิดไม่เหมือนกันเนาะก็แล้วแต่เขา
โอ้โห
ตอนนี้สองคนนี้ก็เหมือนทำความรู้จักคุ้นเคยกันดีแล้วก็ โอเคนะ คงค่ำๆคงพาไปกันต่อ Coffee House โอเคบ๊ายบาย
อะไรนะ ได้อ่ะ ค่ะเจอกันที่ร้าน คืนนี้ สี่ห้าทุ่มเจอกันนะมาเร็วๆนะ บ๊ายบายค่ะ
เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นที่ เนี่ยได้เบอร์มาแล้ว เพราะว่านัดลูกค้าเจอที่ร้านคืนนี้ บอกว่าให้เขาไปเจอเพราะว่าเขาจะชวน กินข้าวแต่พอดี ไปกินที่นู่นก็ได้
อืม
ได้มากกว่าข้าวอีกอืมไม่ใช่
<laughs> เป็นไงบ้างอะรู้สึกทำไปวันแรก โอเคไหม็
ก โอเคพี่ก็รู้สึก เคสแรกแล้วมันก็รู้สึกแบบเหมือนกับว่าตอนแรกเราเราประหม่าอืมประหม่าแล้วก็ตื่นเต้นแบบทำอะไรไม่ถูกขนลุกพี่อยู่ดีๆตอนจะเจอลูกค้าตอนแรกแบบขนลุกเลยอะ ยังพูดกับป่านอยู่เลยว่าแบบเฮ้ยตื่นเต้นทำไง
แล้ว เราคิดว่าแบบทำอย่างนี้มันจะอันตรายไหมสักวันหนึ่งอะ
อันตรายไงที่เป็น
เอาเกิดแบบเราไปนัดใครเราไม่รู้นี่ว่าเราจะไปเจอใครแบบ
เอาเราก็มีเพื่อนมาไงพี่อย่างน้อยเราถึงได้มีเพื่อนมาไงพี่
เอาก็เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยจะไม่มีแล้วไง
ก็ เราก็จะได้ เออเนาะ
ฝ้ายคะ เดี๋ยวคุยอะไรด้วยหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
เออเมื่อกี้ที่เที่ยวกับน้องเขาไปรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อ อ๋อน้องเหรอคะก็ น้องเขาน่ารักดีค่ะ ก็ปกติก็เจอกันแบบตอนกลางคืนเนาะที่ร้านก็มีโอกาสได้มารู้จักกันมากขึ้นก็ชีวิตเราก็เครียดๆเนาะพี่เนาะเราก็ทำงานกลางคืนมาเราก็เจอผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วพอเราทำงานเสร็จเราก็แบบอยากมาพักผ่อนมาหาน้องๆมาหาเพื่อน
คือมันกดดันขนาดนั้นเลยเหรอที่แบบเออเรา
กดดันไหม
จริงๆมันก็เหมือนกับเราทำงานกลางคืนแล้วก็มาเที่ยวกับคนที่เขาทำงานประเภทเดียวกับเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้มาเจอแบบคนกลุ่มเดียวกันได้แบบเป็นตัวของตัวเองมากกว่าที่เราทำงานมาแล้วก็อันนั้นก็คือทำงานอันนี้ก็คือมาเที่ยวพักผ่อน
ถ้าให้เลือกได้เนี่ยเราจะยังเลือกเป็นทอมอีกไหม
ก็ยังเลือกเป็นทอมไม่ไม่อยากแบบ บางคนก็เออถามว่าทำไมแบบ ถึงถึงอายุเราจะเริ่มมากจริงๆอะไรเงี้ยบางคนเขาก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นผู้หญิงเองอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะบางทีญาติๆก็บอกว่าเมื่อไหร่จะเป็นผู้หญิงสักทีอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าไม่เป็นแล้ว เป็นแบบนี้โอเคแล้ว happy ถึงแม้ว่า วันหนึ่ง เราเราจะอยู่กับผู้หญิงแต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ตลอดชีวิตวันหนึ่งอาจจะอยู่คนเดียวก็ได้ก็ยอมรับในสิ่งในสิ่งที่ที่มันจะเกิดอนาคตเงี้ยไม่ได้ต้องการที่จะแบบโอ๊ยแต่งงานอยู่กับผู้ชายมีลูกไม่ได้คิดอย่างนั้นเลย ไม่อยู่ในหัวสมองเลย
อืม
สุขกับตรงนี้พอโอเคแค่นั้นแหละค่ะอืมมีลูกไหมเหรอทุกวันนี้ก็มีนะ เพราะว่าเคยคบกับผู้หญิงคนนึงอะแล้วแบบว่า
ฮะ
รักเอยอะ ฉันรักเธอฉันอยากอยู่กับเธออยากมีลูก ก็รับ เด็กมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม ตอนนี้สี่ขวบแล้ว แต่ก็เลิกกันไปแล้วแต่ถามว่าเราเราเราก็เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกันแล้วก็ รับผิดชอบร่วมกันอะไรเงี้ย พอพอเลิกกับคนนั้นมันก็เลยได้บทเรียนชีวิตมาว่า มันอะไรมันก็ไม่ยั่งยืนนะฮะ <laughs> มีรักก็ต้องมีเลิกอะไรเงี้ยพยายามแบบทำทำทุกวันให้มันดีที่สุดดีกว่าอย่างเงี้ยคบใครก็คือ แค่ไหนก็แค่นั้นนะพี่เต็มที่นะเต็มที่แต่ว่าถ้าเลิกก็ยอมรับอนาคตจะอยู่คนเดียวก็ยอมรับ <laughs> แค่นั้นเอง พอบอกมีลูกทุกคนก็จะแบบงงฮะจะมีลูกได้ไงอะไรอย่างเงี้ยเธอเคยเป็นผู้หญิงเหรออะไรแบบไม่ใช่อะไรเงี้ยเคยเคยรับเด็กมาเลี้ยงเพราะว่าตอนนั้นเราแบบ เนี่ยแหละเราคิดว่าแบบ คบคนเนี้ยจริงจังแล้ว มันไม่มีทางเลิกแล้วเราเราอยากมีลูกอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่า ไม่อยากท้องอะไรเงี้ยส่วนแฟนก็คือฉันไม่อยากทำกิฟเพราะฉันไม่อยากท้อง ปัญหาสังคมก็คือเด็กที่แบบ ไม่มีพ่อแม่เยอะมากอะไรเงี้ยแล้วทำไมแบบเฮ้ยเราไม่เอาเด็กตรงนั้นมาเลี้ยงอะเพราะว่าเด็กคนนั้นที่รับมาเลี้ยงก็คือแบบ เหมือน พ่อแม่เด็กไม่พร้อมอะ เหมือนท้องก่อนเรียนอะไรอย่างเงี้ย ท้องตอนเรียนอยู่ประมาณสักอายุสิบเจ็ดสิบแปดเงี้ยเราก็เลย รับเป็นบุตรบุญธรรมเลย เขาเขาจะมาตรวจสอบค่ะว่าเราเลี้ยงจริงไหมหรือว่าอะไรไหมแต่คนที่เซ็นเป็นบุตรมันเป็นเป็นแม่จริงอะคือตัวแฟนเก่านะคะ แต่ว่าก็คืออยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยทางทางทางกรมทางราชการเนี้ยเขาก็จะมาตรวจ ว่าเออเราเราเลี้ยงแบบจริงไหมรักจริงไหมแบบ เข้าข่ายหลอกลวงเด็กไหมอะไรเงี้ย โยคิดว่าเออเลี้ยง เต็มที่นะเด็กเขาก็ happy มีความสุขอะไรเงี้ยดีกว่าดีกว่าถ้าไม่มีเราณณณวันนั้นอ่ะเขาคง หนึ่งอาจจะทำแท้งไปแล้วสอง อยู่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรสถานรับเลี้ยงเด็กอะค่ะ
อือฮึ
ประมาณนั้น หนูคิดว่าเออเขาโชคดีนะถามว่าโตมาเขาอาจเขาจะคิดไหมอะว่าแบบเฮ้ยพ่อแม่เขาไปไหนอะไรอย่างเงี้ยหนูคิดว่าที่ที่เราให้เขาอะเขา น่าจะแบบเติมเต็มเขาได้อะไรอย่างเงี้ย
ขี้เหงา ความต้องการอ่าเหมือนบางคนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ บางคนเจอผู้ชายมาเยอะทำงานพี่ตรงพิตตี้ก็ทำงานกับผู้ชายมาตลอด แต่พอเอ่ออยากมาผ่อนคลายสิ่งที่เขาชอบแล้วบางทีเขาเปิดเผยกับคนอื่นไม่ได้อะไรเงี้ยกับที่บ้านไม่ได้กับเพื่อนไม่ได้สังคมเพื่อนไม่ได้แต่มาที่นี่คุณได้อ่าสิ่งที่คุณเป็นตัวตัวเอง
ปลดปล่อย
ใช่ คิดอันดับแรกไม่ชอบนะคะ
รู้สึกแย่
รู้สึกแย่ ใช่ของเราของเราไม่ได้ทำขายตัวอะไรเงี้ยแบบทำไมต้องมองคือการบริการอีกแค่อีกรูปแบบหนึ่ง อะไรเงี้ยถ้าคิดว่าทอมทำงานกับผู้หญิงอะไรเงี้ย ให้มองเป็นการแบบบริการเหมือนทั่วไปเหมือนเอ่อร้านตามร้านกาแฟหรือร้านทั่วไปร้านเงี้ย ก็คือการบริการแต่เราแค่เป็นการดูแลแบบใกล้ชิดมากขึ้น การพูดคุยเวลาลูกค้าเหงาลูกค้าแบบว่าเสียใจมาเราสามารถดูแลได้ เป็นเพื่อนแก้เหงา คนก็มองแบบอาชีพต่ำ อย่างเงี้ยแบบงานกลางคืนเหมือนกันแบบ ดูเหมือนกันแบบขายบริการหรือเปล่าจริงมันไม่ใช่มันไม่ได้แบบมันคือขายบริการก็จริงแต่มันขายว่าเหมือนความ take
ขายความสุขให้กับลูกค้า
ความสุขลูกค้า take care ทำให้ลูกค้ากลับไปแล้วหัวเราะมีความสุขอะไรอย่างงี้มีแบบว่ามาติดอย่างเงี้ยก็คือแบบตัวเองก็มีลูกอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยลูกน้อยแล้วก็มีแฟนอยู่ที่บ้าน เลิกงานมาเที่ยวเพราะว่าตามมาแล้วสุดท้ายก็ เพิ่งมารู้ว่าตัวเองอะชอบทอม แล้วไม่ยอมกลับด้วยอะไรเงี้ยมาอยู่นั่นมาจนแบบ มาจนแบบว่า มีปัญหากับแฟนอะไรก็มีอะไรเงี้ยเพราะเขาติดเรามากอะไรเงี้ยเขาไม่ยอมกลับขนาดลูกโทรตามยังไม่กลับอะไรเงี้ยมันเป็นอีกด้านหนึ่งที่คนไม่ไม่รู้เลย เอ่อ ถ้าหมูถ้าจดสิทธิ เราอาจจะมีปัญหา ทางสังคม มากขึ้นจากที่ปัจจุบันก็มีพอสมควรเพราะว่าสังคมไม่ค่อยยอมรับ เรื่องแบบนี้อยู่แล้วแล้วยิ่งแบบ เป็นร้านแบบว่าเหมือนเราเปิดให้ผู้หญิงกับทอมมาอยู่ด้วยกัน มุมมองของคนคิดว่า เฮ้ยมันผิดศีลธรรมอะไรเงี้ยมันไม่มัน ผู้หญิงนะคู่กับผู้ชายเท่านั้นอนาคตมันไม่แน่ไม่นอนแต่ให้ว่าทุกคนยอมรับคงไปไปไม่ได้ต่อให้เราหวังว่าสักวันเขาจะจะเป็นแต่ทุกวันนี้ ต่างประเทศเขายังรณรงค์เขายังทำไม่ได้ค่ะคนเป็นแสนหรือเป็นหมื่นมารณรงค์ สังคมก็ไม่ยอมรับอยู่ดีต่อให้เราเงี้ยยิ่งเป็นประเทศไทยไปแบบ แบบประกาศเรียกร้องสิทธิมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เขาจะยอมรับ สักวันอาจจะมีอาจจะมีคนทำได้ อาจจะมีคนยอมรับแต่อาจจะแบบ กว้างขึ้นอีกนิดนึง แต่ไม่สามารถเปิดกว้างแบบให้คนทุกคนแบบ ยอมเรื่องแบบนี้ได้